สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเราอโรคยาวาไรตี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่รับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงนะครับแต่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังต่อเนื่องจากรายการที่แล้วนะครับรายการที่แล้วเราพูดถึงวิธีการที่จะเลี้ยงดูลูกให้เป็นเด็กดีนั้นทำได้อย่างไรนะครับวันนี้รายการของเราก็มีข้อมูลมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังกันต่อนะครับในหัวข้อมหัศจรรย์แห่งความสุขเลี้ยงลูก สี่ ดี ตอนที่สองนะครับจะเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามพร้อมกันช่วงหน้าครับ
ฤดูกาลกำลังจะพันผ่าน พัดพายุที่มีออกไป แต่ไม่ได้พัดแค่ลมผ่านไป แต่เอาเธอไป จากฉันหรือรู้หรือเปล่า ที่ฉันจะทำ ต่อไปจากนี้ คือฉันจะฟื้นแรงลมที่มี ต่อให้ต้องเจ็บเท่าไร จะขอรอเธอกลับมา เธอทำให้ฉันฝันไปมากมาย จะยังยืนยันขอรอต่อไป เกิดมาได้รักใคร ก็คงต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาไม่จากกันไป ฉันยังหวังว่ามันจะเหมือนเก่า ในสักวันที่เจอกันได้ โลกอาจจะหมุนให้เราจบไป ให้วันผ่านไป แต่มันจะหมุนมาใหม่ ที่ฉันจะทำ คือรอตรงนี้ จะใช้ชีวิตคนเดียวที่มี และไม่มีวันเปลี่ยนใจ จะขอรอเธอกลับมา เธอทำให้ฉันฝันไปมากมาย จะยังยืนยันขอรอต่อไป เกิดมาได้รักใคร ก็คงต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาไม่จากกันไป จะขอรอเธอกลับมา เธอทำให้ฉันฝันไปมากมาย จะยังยืนยันขอรอต่อไป เกิดมาได้รักใคร ก็คงต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาไม่จากกันไป จะขอรอเธอกลับมา เธอทำให้ฉันฝันไปมากมาย จะยังยืนยันขอรอต่อไป เกิดมาได้รักใคร ก็คงต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาไม่จากกันไป ฤดูกาลกำลังจะพันผ่าน
เรามารื้อฟื้นความจำกันสักนิดนึงก่อนนะครับคุณฟังรายการที่แล้วเราพูดกันไปสองหัวข้อนะครับนั่นก็คือดีที่หนึ่งคือรู้จักเด็กนะครับรู้จักว่าเด็กๆมีลักษณะแบบไหนกันนะครับเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากหรือว่าเขาปรับตัวช้านะครับแล้วก็หัวข้อที่สองก็คือดีที่สองรู้จักวิธีเลี้ยงดูเด็กนะครับเรียนรู้กันไปแล้วว่าจะสร้างความสุขให้กับเด็กๆได้อย่างไรกับการโปรแกรมสมองของพวกเขาให้มีความสุขนะครับวันนี้เราจะมาต่อกันที่ดีที่สามและดีที่สี่นะครับเรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
ดีที่สามครับคุณผู้ฟังคือรู้จักพ่อแม่ครับคุณหมอบอกว่าการเลี้ยงดูเด็กในปัจจุบันนี้มีความซับซ้อนมากกว่าสมัยก่อนเลยนะครับพ่อแม่ส่วนใหญ่คร่ำเคร่งกับการทำงานหาเงินท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ตึงเครียดนะครับค่านิยมแล้วก็เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ภัยทางสังคมที่รายล้อมอยู่เนี่ยนะครับดังนั้นการเป็นพ่อแม่ที่ทำงานหนักที่ต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็ทำให้ทำงานต่อเนื่องตลอดเวลาทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับแล้วก็สามร้อยหกสิบห้าวันต่อปีเนี่ยซึ่งในขวบปีแรกก็พ่อแม่อาจจะถูกรบกวนเวลานอนอย่างแสนสาหัสเลยนะครับแล้วก็ต้องอดทนกับสภาพบ้านที่ไม่เป็นระเบียบนะอาจจะต้องปรับการใช้ชีวิตในรูปแบบที่ไม่คุ้นเคยนะครับเช่นไม่สามารถไปเที่ยวดูหนังซื้อของกินข้าวนอกบ้านตามลำพังฉันสามีภรรยาได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับซึ่งพ่อแม่บางคนทำทุกอย่างเพื่อลูกโดยไม่คำนึงถึงความต้องการของตัวเองเลยซึ่งเป็นความเสียสละที่น่ายกย่องนะครับแต่ว่าคุณหมอบอกว่าอาจจะทำให้ชีวิตของพ่อแม่ขาดสมดุลนะครับถ้าชีวิตขาดสมดุลแล้วพ่อแม่จะมีความสุขได้ยังไงพ่อแม่ต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับด้วยนะครับว่าพ่อแม่เป็นคนธรรมดาไม่ใช่ซูเปอร์แมนหรือว่ายอดมนุษย์นะครับย่อมมีความรู้ความสามารถและก็ความอดทนที่จำกัดนะครับการเป็นพ่อแม่ที่ดีคือการประนีประนอมและก็ปรับความสมดุลระหว่างความต้องการของเด็กแล้วก็พ่อแม่นั่นเองนะครับซึ่งคุณหมอก็บอกว่าวิธีการเลี้ยงดูเด็กในแบบฉบับของแต่ละคนก็แตกต่างกันแต่คุณหมอก็แนะนำไว้สามข้อแบบนี้นะครับพ่อแม่พยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อลูกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำอยู่เสมอเท่าที่จะทำได้แต่บางครั้งพ่อแม่ก็อาจจะรู้สึกผิดเกี่ยวกับวิธีการที่เลี้ยงดูลูกก่อนอื่นคุณหมอบอกว่าพ่อแม่ต้องทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนนะครับว่าทำไมบางครั้งพ่อแม่จึงอยากจะทำบางอย่างที่นึกได้ทีหลังว่าไม่น่าทำแบบนี้กับลูกเลยอะไรแบบนี้เหตุผลก็มีดังนี้นะครับก็คือพ่อแม่ถ่ายทอดสิ่งที่ได้รับมาปู่ย่าตายายไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูกในโรงเรียนนะครับแต่เรียนรู้จากชีวิตจริงของตัวเองท่านอาจจะดุลูกเมื่อลูกทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับแล้วคิดว่านี่คือสิ่งที่พ่อแม่เลี้ยงดูฉันมาฉันก็เติบโตมาแบบนี้เหมือนกันนะครับถึงฉันจะไม่ชอบวิธีนี้ก็ตามพ่อแม่บางคนก็ใช้วิธีที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ตัวเองได้รับการเลี้ยงดูมาด้วยความทรงจำอันเจ็บปวดนะครับว่าฉันจะไม่ทำอย่างที่พ่อแม่ทำกับฉันแบบนี้กับลูกของฉันเด็ดขาดอะไรอย่างนี้ฉันจะไม่ว่าลูกเด็ดขาดซึ่งก็นำไปสู่การตามใจอย่างไร้ขอบเขตนั่นเองนะครับคุณหมอบอกว่าต้องชั่งใจดีๆว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรนะครับข้อสองคุณหมอบอกว่าพ่อแม่เพียงแต่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องบางทีพ่อแม่ถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่รู้จักวิธีอื่นๆเพียงแค่คิดว่าวิธีนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นควรจะคุยกันแล้วก็เรียกว่าระดมความคิดกันนิดนึงระหว่างพ่อกับแม่นะครับว่าแบบไหนดีหรือว่าแบบไหนไม่ดีส่วนข้อสามคือพ่อแม่มีความเครียดนะครับเมื่อพ่อแม่มีภาวะขัดข้องทางการเงินทำงานหนักเกินไป เหนื่อยล้านะครับหรือว่าเบื่อหน่ายพ่อแม่ก็จะมีแนวโน้มในการใช้อารมณ์หรือว่าทำร้ายเด็กด้วยคำพูดนะครับเมื่อพ่อแม่ได้รับความคับข้องใจจากเรื่องใดๆก็ตามนะครับพ่อแม่ก็จะมีอารมณ์เครียดสะสมไว้ภายในซึ่งจำเป็นจะต้องระบายออกนะครับแล้วก็มักจะเผลอระบายออกกับคนใกล้ชิดก็คือลูกนั่นเองถ้าพ่อแม่กำลังโกรธเจ้านายอยู่พ่อแม่ยังไม่สามารถพูดดีๆกับลูกๆได้นะครับค่าขณะนั้นเเด็กมาขอให้ช่วยสอนการบ้านพ่อแม่อาจจะเผลอระบายอารมณ์ใส่เด็กได้เช่นคนกำลังเหนื่อยอยู่คิดเองไม่เป็นหรือไงอะไรอย่างนี้ทั้งๆที่ในเวลาปกติพ่อแม่ก็จะช่วยสอนการบ้านได้แต่วันนี้อารมณ์ไม่ดีประมาณนี้นะครับดังนั้นการจัดการสมดุลของอารมณ์ของพ่อแม่ก่อนคุยกับเด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับคุณหมอบอกว่าแบบนี้ในช่วงหน้าครับคุณฟังเรากลับมาต่อกันดีกว่าแต่ช่วงนี้พักเอาไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ผมมีบทเพลงมาฝากคุณฟังในช่วงบทเพลงจากใจครับ บทเพลงจากใจ
เคยต้องเซ็งที่เจออะไรเดิมๆพยายามจะเติมให้เต็มข้างในทุกๆทางที่เคยที่ลองทำไป ฉันสุขใจได้เพียงไม่นานเป็นอะไรปลอมๆไม่เคยจะจริงมีก็เพียงแต่สิ่งที่จางหายไปฉันจะลองทุ่มเทจะทำยังไง ได้ก็เพียงภาพลวงหลอกตา หลายครั้งต้องถามตัวเองความสุขอยู่ที่ใด ฉันได้พบสิ่งนั้นในใจ เมื่ออยู่ใกล้เธอเพราะเธอคือความสุขที่ไม่เคยสูญหาย ถึงมีเงินสักเท่าไหร่มันก็ซื้อไม่ได้ เพราะเธอคือคำตอบเข้ามาเติมในใจ เพราะเธอให้ชีวิตใหม่ทำให้ฉันได้พบความสุข เธอคือคนที่ทำให้เจอความจริงเธอคือทุกทุกสิ่งที่เคยต้องการเธอคือรักที่ฉันรอคอยมานาน ไม่ต้องการอะไรต่อไป หลายครั้งต้องถามตัวเองความสุขอยู่ที่ใด ฉันได้พบสิ่งนั้นในใจ เมื่ออยู่ใกล้เธอเพราะเธอคือความสุขที่ไม่เคยสูญหาย ถึงมีเงินสักเท่าไหร่มันก็ซื้อไม่ได้ เพราะเธอคือคำตอบเข้ามาเติมในใจ เพราะเธ ให้ชีวิตใหม่ทำให้ฉันได้พบความสุข เพราะเธอคือความสุขที่ไม่เคยสูญหาย ถึงมีเงินสักเท่าไหรมันก็ซื้อไม่ได้ เพราะเธอคือคำตอบเข้ามาเติมในใจ เพราะเธอให้ชีวิตใหม่ทำให้ฉันได้พบความสุข เพราะเธอคือความสุขที่ไม่เคยสูญหาย ถึงมีเงินสักเท่าไหรมันก็ซื้อไม่ได้ เพราะเธอคือคำตอบเข้ามาเติมในใจ เพราะเธอให้ชีวิตใหม่ทำให้ฉันได้พบความสุข
คุณผู้ฟังครับเคยมีคนบอกผมว่าความสุขสามารถส่งต่อกันได้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนถ้าใจของเรามีความสุขนะครับเราก็จะสามารถส่งต่อความสุขนั้นไปให้กับคนรอบข้างแล้วก็เขาจะมีความสุขไปด้วยนะครับและวันนี้รายการของเราก็ขอมอบความสุขเล็กๆนี้ให้กับคุณผู้ฟังไปต่อยอดกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับกลับมาที่เรื่องราวของเรากันต่อดีกว่านะครับซึ่งยังมีข้อมูลค้างค้างอยู่ในช่วงที่แล้วนะครับถือว่าเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะกับดีที่สี่ครับคือรู้จักความโกรธนะครับความโกรธเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่สร้างปัญหามากที่สุดในชีวิตครอบครัวสามารถนำไปสู่ความแตกร้าวในชีวิตสมรสแล้วก็ทำร้ายร่างกายแล้วก็จิตใจของเด็กได้ด้วยนะครับคุณหมอบอกว่าขณะที่โกรธคนเราจะไม่มีเหตุผลแล้วก็มักจะเลือกวิธีที่รุนแรงหรือว่าทำร้ายกันนะครับซึ่งมักจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันแย่ลงหรือการไม่สามารถจัดการกับความโกรธอย่างเหมาะสมก็จะมีผลกระทบแล้วก็เกี่ยวข้องกับปัญหาทุกด้านของเด็กได้นะครับนับตั้งแต่พฤติกรรมก้าวร้าวผลการเรียนตกต่ำปัญหาการคบเพื่อนก็มีปัญหาตามมาแน่นอนนะครับสิ่งที่สำคัญคือคุณหมอบอกว่าพ่อแม่ต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกการควบคุมอารมณ์โกรธของตัวพ่อแม่เองในขณะที่มีปฏิกิริยาตอบโต้กับเด็กนะครับคนที่โกรธง่ายหรือว่าแสดงอารมณ์หงุดหงิดใส่คนอื่นบ่อยๆเนี่ยแสดงว่าคนนั้นเนี่ยมีความรู้สึกที่ไม่ดีกับตัวเองแล้วก็มีความกลัวต่างๆซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกมากมายนะครับแต่พยายามซ่อนความกลัวเอาไว้ถ้าควบคุมความโกรธได้นะครับก็จะควบคุมโลกทั้งใบได้คุณหมอบอกแบบนี้เลยนะครับพ่อแม่ต้องสามารถควบคุมอารมณ์โกรธของตัวเองให้ได้ก่อนจึงจะสามารถสอนเด็กให้เข้าใจแล้วก็จัดการกับความโกรธของตัวเด็กเองได้แบบนี้นะครับก็คือหนึ่งสอนวิธีแสดงความโกรธที่เหมาะสมโดยการใช้คำพูดแทนการกระทำนะครับซึ่งวิธีการแสดงความโกรธที่ดีที่สุดคุณหมอบอกว่า คือการพูดออกมา พ่อแม่ควรจะสนับสนุนให้เด็กได้พูดออกมาว่าหนูโกรธ โกรธใคร โกรธยังไง เช่น พี่เอาตุ๊กตาหนูไป น้องตีผม อะไรแบบนี้นะครับ ควรจะให้เด็กฝึกมีเหตุผลนะว่าโกรธเพราะอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ สอง คือคุณหมอบอกว่าหยุดยั้งวิธีแสดงความโกรธที่ก้าวร้าวนะครับ การเพิกเฉยเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดเมื่อเด็กมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ พ่อแม่ไม่ควรโอ๋พูดตอบโต้ว่าดุว่านะครับ หรือว่าอบรมสั่งสอนหรือว่าตอบสนองใดๆในขณะที่เด็กกำลังอาละวาด เพราะว่าเด็กจะเข้าใจผิดว่าพ่อแม่สนใจพฤติกรรมนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนประการที่สาม คุณหมอบอกว่าช่วยให้เด็กเชื่อมต่อความรู้สึกของตัวเองด้วยการถามเด็กว่าทำไมถึงโกรธอ่าความโกรธเป็นอารมณ์ที่สองนะครับ พ่อแม่ควรจะช่วยให้เด็กมี การนึกถึงอารมณ์แรกที่อยู่เบื้องหลังความโกรธ เช่น หนูโกรธเพราะน้องมาแย่งของเล่นใช่ไหม หนูคงเสียดายของเล่นชิ้นนี้มาก หนูเลยโกรธอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าให้เด็กบอกว่าหนูโกรธเพราะอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อที่เขาจะได้รู้จักระงับอารมณ์โกรธแล้วก็มีเหตุผลมากขึ้นนะครับ ส่วนข้อสี่คือยอมรับอารมณ์ของเด็ก พ่อแม่สื่อให้เด็กรู้ว่าความรู้สึกของเด็กได้รับการยอมรับ แล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กได้พูดแสดงความรู้สึกนะครับ แม้ว่าพ่อแม่อาจจะไม่เห็นด้วยในตอนนั้น แต่พ่อแม่ต้องฟังนะครับ แล้วก็ฟังความโกรธของเด็กก่อน แล้วก็เราค่อยปลอบทีหลังก็ได้นะครับ ส่วนวิธีที่ห้าคือสอนวิธีการจัดการความโกรธที่เหมาะสมนั่นเอง เด็กยังต้อง มีการอาศัยการฝึกทักษะนะครับ ที่จะจัดการกับอารมณ์เชิงลบ ให้ดีมากขึ้น ซึ่งอาจจะไม่ดีเท่าผู้ใหญ่นะครับ เมื่อพ่อแม่โกรธหรือว่าไม่พอใจ พ่อแม่อาจจะไปซื้อของดูหนังคุยกับเพื่อน หรือว่าทำอะไรก็ตามที่ทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้ แต่เด็กยังไม่มีวิธีการที่หลากหลาย แล้วก็ไม่สามารถทำสิ่งต่างๆได้แบบผู้ใหญ่นะครับ เช่น เด็กอยากออกไปเดินเล่นนอกบ้าน เพราะว่าโกรธแม่ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะว่ากลัวคนแปลกหน้าอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าอาจจะกลัวแม่ดุนะครับ ซึ่งพ่อแม่ก็ควรจะพูดคุยกับเด็กในขณะที่เด็กพร้อม แล้วก็อารมณ์ดีนะครับ ว่าวิธีไหนที่เด็กชอบในการจัดการกับอารมณ์ เช่น นั่งมุมสงบ หรือว่าหากิจกรรมอื่นทำ เช่นไปปั่นจักรยานไปอาบน้ำ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเด็กอาจจะคิดเองไม่ได้ พ่อแม่ก็ต้องคอยช่วยแนะนำวิธีการจัดการอารมณ์ให้กับเด็กนะครับ เช่น เวลาหนูโกรธ หนูอยากทำอะไรให้รู้สึกดีขึ้น อาจจะลองถามก็ได้ หนูกำลังโกรธ หนูไปล้างหน้าก่อน แล้วค่อยมาคุยกับแม่ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนข้อหกคือพ่อแม่เป็นแบบอย่างในการจัดการแล้วก็ควบคุมอารมณ์โกรธนะครับ พ่อแม่ควรจะจัดการกับความโกรธของตัวเองด้วยวิธีต่างๆที่กล่าวมานี้ รวมทั้งพูดอธิบายให้เด็กรู้ด้วยว่าแม่โกรธที่เห็นบ้านรกแบบนี้ แม่จะไปสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกัน อ่า แม่อึดอัดที่ลูกมานั่งตักแม่แบบนี้ แม่ทำงานไม่ได้ แม่ขอให้ลูกไปนั่งตรงนั้นก่อนนะ อะไรแบบนี้นะครับ พูดดีๆกับเขา เด็กก็คือเด็กครับ คุณหมอบอกว่าแม้ว่าเด็กจะดูฉลาดแค่ไหน แต่เด็กก็ยังมีข้อจำกัดด้านพัฒนาการทั้งร่างกายสติปัญญาอารมณ์และก็จิตใจ เมื่อพ่อแม่ได้รู้แล้วก็เข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับพ่อแม่จะได้มีความรักอย่างลึกซึ้งนะครับแล้วก็รักอย่างเข้าใจว่าเด็กๆจะค่อยๆเติบโตแล้วก็เรียนรู้ผิดรู้ถูกหลายครั้งนะครับกว่าที่จะเข้าที่เข้าทางอย่างที่พ่อแม่หวังไว้ซึ่งถ้าเลือกได้คุณหมอก็บอกว่าเด็กทุกคนอยากจะเป็นเด็กดีแล้วก็จะเป็นที่รักของพ่อกับแม่นั่นเองนะครับถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากแพทย์หญิงตวงพรสุรพงษ์พิวัฒนะนะครับนิตยสารหมอชาวบ้านเล่มที่สามร้อยเก้าสิบประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ครั้งนั้นฉันมีเธอที่เป็นคนสอน ทุกอย่าง ว่ารักแท้จริงอ่อนหวานสวยงามเช่นไร ได้บทเรียนสุดท้ายคือความผิดหวังเมื่อเธอจากไป ได้รู้การโดนหักหลังเจ็บปวดเพียงไหน แต่ผ่านมานานแล้วเรื่องมันเก่า จบไปตั้งนานแล้วเรื่องของเรา ผ่านไปตั้งนานแต่บทเรียนนั้นยังอยู่สวัสดีครับคุณครูบังเอิญเหลือเกินที่วันนี้พบกัน Good morning, teacher. How are you today? I'm fine, I'm okay. Better than our yesterday. Morning, teacher. How are you today? I'm fine, I'm okay. Better now that you're away. รู้แล้วฉันเจอเธอเพื่อได้เรียนรู้ ทุกอย่าง ว่ารักแท้จริงไม่มั่นคงเสมอไป หัวใจคนเปลี่ยนสีได้เร็วกว่าไม้กำลังผลัดไป อย่าไว้ใจคำว่ารักที่ใครบอกไว้ แต่ผ่านมานานแล้วเรื่องมันเก่า จบไปตั้งนานแล้วเรื่องของเรา ผ่านไปตั้งนานแต่บทเรียนนั้นยังอยู่สวัสดีครับคุณครูบังเอิญเหลือเกินที่วันนี้พบกัน Good morning, teacher. How are you today? I'm fine, I'm okay.
Better than our yesterday. Morning, teacher, how are you today? I'm fine, I'm okay. Better now that you're away. Morning, teacher, how are you today? I'm fine, I'm okay. Better than our yesterday. Morning, teacher, how are you today? I'm fine, I'm okay. Better now that you're away.
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับคุณฟังคุณฟังครับทางรายการของเรามีหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแค่คุณฟังติดต่อเรามาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือส่งมาเป็นอีเมลก็ได้นะครับที่ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี และทางโทรศัพท์นะครับก็ได้ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับแล้วก็ช่องทาง ไลน์ Official Account ของเราที่ แอท Voice of Peace นะครับอย่าลืมแอดมาเป็นเพื่อนกับเราเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าพระเยซูคริสต์ตรัสกับเขาว่าจงไปเถิดความเชื่อของท่านทำให้ท่านหายเป็นปกติแล้วทันใดนั้นเขาก็เห็นได้และเดินตามพระองค์ไปไม่ว่าคุณฟังจะเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรนะครับพระเยซูคริสต์ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐลองอธิษฐานกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าดูนะครับแล้วคุณฟังอาจจะพบกับความอัศจรรย์ใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่พระเยซูคริสต์จะทำในชีวิตของคุณฟังก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
เรารวมกันร้องเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อสรรเสริญ ขอบคุณเหลือเกิน ที่พระองค์พาเรามา ประคองเรามาจนวันนี้ด้วยรักและความเมตตา ไม่ว่าเราจะอ่อนแอสักเท่าไหร ในวันที่ล้ม พระองค์ทรงก้มพยุงไว้ วันที่ร้องไห้พระองค์คอยเช็ดน้ำตา ในวันที่โลกทั้งโลกดูหมดหวัง วันที่ใจเราเหนื่อยอ่อนล้า แต่พระองค์ทรงแบกเราขึ้นบาต่อไปขอร้องสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงประทานซึ่งความหวังนมัสการพระองค์ ด้วยหมดสิ้นสุดหัวใจ ขอบพระคุณความรักมากมายที่ไม่มีที่ไหน ที่จะรักเราเหมือนที่เราได้ รับจากพระเยซูผู้นี้
ในวันที่ล้ม พระองค์ทรงก้มพยุงไว้ วันที่ร้องไห้ พระองค์คอยเช็ดน้ำตา ในวันที่โลกทั้งโลกดูหมดหวังวันที่ใจเราเหนื่อยและล้า แต่พระองค์ทรงแบกเราขึ้นบ่าต่อไป
ขอร้องสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงประทานซึ่งความหวังนมัสการพระองค์ด้วยหมดสิ้นสุดหัวใจ
ขอบพระคุณความรัก
ความรัก
มากมาย
มากมาย
ที่ไม่มี
ที่ไม่มี
ที่ไหน
ที่ไหน ที่จะรักเราเหมือนที่เราได้ รับจากพระเยซูผู้นี้ ขอร้องสรรเสริญพระองค์
ผู้ทรงประทานซึ่งความหวัง
นมัสการพระองค์
ได้หมดสิ้นสุดหัวใจ
ขอร้องสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงประทานซึ่งความหวัง นมัสการพระองค์ ด้วยหมดสิ้นสุดหัวใจ
สุดหัวใจ
ขอบพระคุณความรัก
ความรัก
มากมาย
มากมาย
ที่ไม่มี
ที่ไม่มี
ที่ไห
ที่ไหนที่จะรักเราเหมือนที่เราได้ รับจากพระเยซูผู้นี้ ที่จะรักเราเหมือนที่เราได้ รับจากพระเยซู ที่จะรักเราเหมือนที่เราได้ รับจากพระเยซู ผู้นี้